ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะพาชมบรรยากาศการทำงานรถแห่ไปด้วยครับแล้วก็รีวิวเครื่องเสียงไปด้วยครับผมครับชุดนี้ครับเป็นอีกหนึ่งชุดที่เราแนะนำเลยครับผมราคาก็ถูกด้วยครับราคาแค่ 15,900 บาทเท่านั้นครับชุดนี้พิเศษส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกต่างหากครับผมทำไมผมถึงบอกว่าคุ้มค่าครับมาดูขุมพลังตู้ลำโพงเราครับผมครับลำโพงครับเราก็จัดเป็นเบส15 นิ้วให้เลย2ใบนะครับผมสำหรับลำโพงชุดนี้ครับตู้เบสครับผมครับเบส15 นิ้วเลยนะครับผมครับงานตู้เราก็ยังเป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับผมบอกเลยว่างานไม้อัดนี่รับรองว่าใช้ได้ความทนทานแน่นอนครับถึงแม้จะแพงครับ แต่อายุการใช้งานครับนานยาวนานแน่นอนสำหรับงานไม้อัดครับผมครับพร้อมด้วยครับตู้กลาง8นิ้วอีก2ดอกครับนี่ครับข้างในจะมีดอก8นิ้ว2ดอกครับนี่ครับตู้8นิ้วของเราเห็นไหมครับข้างในครับเราจะมีดอก8นิ้ว2ดอกพร้อมด้วยแหลมอีก1ดอกเห็นไหมครับนี่แหลม1ดอกครับผมครับคุ้มมากครับชุดนี้ครับมีหูจับข้างบนด้วยครับผมสำหรับชุดนี้ถือว่าแน่นอนมากครับผมเสียงชัดเสียงใสก็ต้องกลาง8นิ้วเลยครับเวลาพูดไมค์นี่ถือว่าชัดแน่นอนครับพร้อมด้วยฟังก์ชันตู้ครับตะแกรงปั๊มครับนี่วางในบ้านเก๋ไก๋แน่นอนสำหรับชุดนี้ครับวางตรงไหนก็สวยตรงนั้นครับผมพร้อมด้วยตู้เบสที่ขนาดเล็กเราจะไว้ชิดฝาซ้ายฝาขวาก็สามารถวางได้หมดทุกจุดสำหรับตรงนี้ครับผมครับมาด้วยขุมพลัง power ครับแบบว่า ใช้งานง่ายครับลูกค้าซื้อไปครับเป็นไม่เป็นก็ใช้เป็นชุดนี้เพราะว่าไม่มีอะไรมากมายครับแค่สายลำโพงจากตู้ลำโพง มาเข้าใน mix ก็สามารถดังกันแล้วครับเสียบสายลำโพง2เส้นครับเสียบสายไฟดังเลยชุดนี้โดยมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมครับผมครับแล้วใน mix นี้มีข้อดีอะไรบ้างครับผมครับตัวนี้ถือว่าให้มาดีมากครับเห็นไหมครับ EQ ครับ2ชั้นครับผมแยกอิสระลำโพงซ้ายดังลำโพงซ้ายลำโพงขวาดังลำโพงขวาถือว่าแยกได้ดีมากครับแต่ตัวนี้ผมมาประยุกต์ใช้ข้างหนึ่งผมใช้เป็นเบสข้างหนึ่งใช้เป็นกลางครับเพื่อให้ลำโพงเราทำงานมีประสิทธิภาพครับพร้อมด้วยฟังก์ชันเอฟเฟกครับผมเอฟเฟกนี้ผมบอกเลยว่าหายากครับ Power Mix ที่มีเอฟเฟกผมแนะนำเลยตัวนี้ครับมีเอฟเฟกด้วยเวลาร้องเพลงสนุกแน่นอนถ้ามีเอฟเฟกครับผมครับบลูทูธก็มีอีกครับบลูทูธสบายไงครับเวลาร้องเพลงถือไมค์ลอยครับนี่สามารถเปลี่ยนเพลงแบบไร้สายได้เลยครับไม่ต้องมาเสียบสายเลยตรงนี้ครับร้องเพลงอยู่ข้างนอกเปลี่ยนเพลงร้องเพลงได้เลยสำหรับระบบบลูทูธครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันแต่ละช่องสามารถแยกเล่นบทปรับเบสปรับกลางแหลมได้บทสลับชุดนี้ถือว่าคุ้มมากครับผมสำหรับชุดนี้ครับแค่ 15,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกต่างหากสำหรับชุดนี้ถือว่าได้ครบทุกอย่างในตัวเดียวครับผมครับไปทดสอบฟังเสียงครับผม เฮ้ย
พาไปสนผู้จังน้อยก่อนมาเนี่ย ลมพันพัดตองรัดตามคลองโคลานภูรีดังมา วี วี น้องรอพี่โอยอดด้วยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหล ลงแก้มย้อยย้อยวอนปู่หน้ากับต้นกล้วยให้อายอวย หัวใจ คืนมา เสียงกาว่าว่า ใจยังหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญาพี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกาพร่ำเพื่อหา
ครับเป็นครับผมการฟังเสียงบอกว่าชุดนี้ครับถือว่าคุ้มมากตอบโจทย์มากครับพลังเบสของเราครับได้ทั้งข้างนอกทั้งข้างในได้ครบครับเสียงเบสเปิดดูหนังเพลงแดนซ์เพลงสดรับได้บทชุดนี้ครับพร้อมด้วยเสียงกลาง8นิ้วบอกเลยว่าเสียงผิวมากครับแหลมก็ใสมากได้ความละเอียดของเสียงเยอะมากขึ้นสลับชุดนี้ครับชุดนี้ได้2งานครับฟังในบ้านได้เปิดเบาได้ครับผมครับเปิดแรงออกนอกงานก็เปิดได้ได้ทั้ง2รูปแบบสลับชุดนี้ครับกับชุด 15,900 บาทส่งฟรีถึงในบ้านครับผมคุณครับผม